สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ 215 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็กำลังปะทะกับยอดเขาแห่งดาบนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละครเนื้อเรื่องระดับพลังความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 215 ศาสตร์ผนึกสวรรค์น้ำแข็ง ในท้องฟ้าเหนือทะเลสาบหยวนมนุษย์5คนและสัตว์อสูร1ตัวยืนอยู่กลางอากาศเผชิญหน้ากันในขณะที่พื้นที่ระหว่างพวกเขาดูเหมือนจะแข็งตัวด้วยความตึงเครียด ในระยะไกลเหล่าศิษย์จากยอดเขาต่างๆต่างสั่นสะท้านด้วยความคาดหวังขณะที่พวกเขาเฝ้าดูใครเล่าจะจินตนาการได้ว่ายอดเขาแห่งดาบซึ่งควรจะสามารถบดขยี้ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ได้จะถูกบังคับให้เข้าสู่สถานการณ์ที่ผู้ถูกเลือก2คนและศิษย์ของพวกเขาต้องเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยตนเอง โจหยวนกับโจเซียวเย่าไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆจริงๆมีคนพูดขณะถอนหายใจศิษย์หลายคนพยักหน้าเห็นด้วยในสถานการณ์ปกติไม่มีทางเลยที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะสามารถแลกหมัดกับยอดเขาแห่งดาบได้แม้จะมีโจเซียวเย่าและโจหยวนก็ตามแต่กองกำลังอันน้อยนิดของพวกเขาจะสามารถกำจัดศิษย์ยอดเขาแห่งดาบเกือบหมื่นคนได้อย่างไร หากพวกเขาต้องต่อสู้กันศิษย์หมื่นคนจากยอดเขาแห่งดาบเพียงพอจะจับทั้งสองคนและสัตว์อสูรได้แล้วเว้นแต่ว่าฝ่ายหลังจะออกอาละวาดฆ่าคนอย่างไม่ยั้งคิดแต่การต่อสู้ในครั้งนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างศิษย์ของนิกายเดียวกันไม่ใช่การต่อสู้เป็นตายดังนั้นจึงมีข้อจำกัดมากมายที่ไม่ได้กล่าวถึงณเวลานี้ข้อได้เปรียบของยอดเขาแห่งดาบในด้านจำนวนก็ไม่มีอยู่อีกต่อไปดังนั้นพวกเขาจึงต้องพึ่งผู้ถูกเลือกและศิษย์เอกเพื่อพลิกสถานการณ์ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างมีอำนาจสมดุลกันแล้ว คงเซิ่งกับโจเซียวเย่าเป็นบุคคลที่น่าเกรงขามคนหนึ่งเป็นผู้ถูกเลือกอันดับที่2ในขณะที่อีกคนดูเหมือนจะมีพละกำลังมหาศาลเชียวไม่มีใครสามารถพูดได้อย่างแน่ชัดว่าใครจะเป็นผู้ชนะหากพวกเขาได้ต่อสู้กัน แต่สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนั่นก็ไม่ธรรมดาข้าได้ยินมาว่ามันสามารถทำร้ายเจ้าจูได้เมื่อไม่นานมานี้แต่ครั้งนี้เจ้าจูก็คงไม่กล้าประมาทมันอย่างแน่นอน การต่อสู้ระหว่างโจหยวนกับไปลี่เจ๋อก็เป็นตัวแปรที่สำคัญ ไปลี่เจ๋อไม่ใช่หยวนหงนะแม้ว่าโจหยวนจะเป็นศิษย์เอกแล้วก็ตามแต่การเลือกศิษย์เอกของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ชัดเจนว่าไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับยอดเขาอื่นๆหากไปรี่เจ๋อเอาชนะโจหยวนได้เขาก็จะสามารถทำลายค่ายกลและช่วยศิษย์ที่เหลือได้เมื่อสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นการควบคุมสถานการณ์ก็จะกลับคืนสู่ในมือของยอดเขาแห่งดาบ เรื่องนี้น่าสนใจ รีบรายงานข่าวนี้ให้ยอดเขาทราบ บทสนทนาที่เงียบงันยังคงแพร่กระจายไปทั่วหมู่ศิษย์ที่อยู่ยอดเขาต่างๆ บุคคลที่แทรกซึมเข้ามาเริ่มจากไป โดยตั้งใจอย่างชัดเจนว่าจะถ่ายทอดสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ ให้แต่ละยอดเขาทราบ พวกเขารู้ว่าผู้ถูกเลือกของพวกเขาจะต้องตกตะลึงกับเหตุการณ์เหล่านี้อย่างแน่นอน ใครเล่าจะคาดคิดว่ากองทัพยอดเขาแห่งดาบที่ดุร้ายจะถูกผลักดันมาได้ไกลขนาดนี้ โดยศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เพียงไม่กี่ร้อยคน ในขณะที่การเผชิญหน้าระหว่างเหล่าผู้นำกำลังเกิดขึ้นในท้องฟ้า เหล่าศิษย์ชั้นยอดจากยอดเขาแห่งดาบจำนวน100 คน ก็จ้องมองด้วยความเครียดแค้นใส่กลุ่มยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ ในขณะนี้พวกเขาก็เต็มไปด้วยความโกรธ เนื่องจากพวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะแทรกแซงการต่อสู้ระหว่างโจหยวนและคนอื่นๆ จึงทำได้เพียงหันไปมองศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์คนอื่นๆเท่านั้น เหล่าศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบมักดูถูกเหยียดหยามเหล่าศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เสมอมา ดังนั้นแม้ว่าศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบจะเสียเปรียบเรื่องจำนวนอย่างเห็นได้ชัด แต่พวกเขาไม่เชื่อว่าศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะมีสิทธิ์เผชิญหน้ากับพวกเขา หายไปเซอะเถอะ เหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบพุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปที่ค่ายกลเพื่อพยายามทำลายมันจากด้านนอก ท่าทีโจไทเปลี่ยนเป็นเย็นชาขณะที่เขาจ้องมองไปยังศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบที่กำลังเข้ามาอย่างดุร้าย เขานั้นได้กล่าวอย่างจริงจัง ทุกคน ศิษย์น้องโจหยวนและศิษย์น้องเซียวเย่าได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อพวกเรา แม้ว่าศิษย์น้องโจหยวนจะเป็นศิษย์เอกของยอดเขา แต่เขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องทำทุกอย่างเพียงลำพัง บนเส้นทางแห่งการฝึกฝน เราต้องพึ่งพาและต่อสู้ด้วยตัวเราเอง หากเราไม่สามารถปกป้องค่ายกล และให้ศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบเข้ามาได้ เหตุนั้นเกิดขึ้นก็ไม่ควรมีสิทธิ์อะไรที่จะได้รับในพิธีทะเลสาบหยวนนี้ พวกเจ้าคิดว่าเราควรทำอย่างไรกันต่อดี ลมหายใจของเขาเริ่มหนักขึ้นขณะจ้องมองฝูงชนด้วยดวงตาที่ดุร้าย ดวงตาเหล่าศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดง พวกเขากัดฟันและคำรามออกมา พวกเราจะหยุดพวกมัน โจไทยยิ้มกว้างเผยเห็นฟันขาวอันน่ากลัว ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว ขณะที่เขาหันดวงตาสีแดงก่ำของเขาไปยังศิษย์ยอดเขาแห่งดาบด้วยรอยยิ้ม ยอดเขาแห่งดาบ พวกเจ้าเป็นที่รังเกียจสำหรับข้ามานานแล้ว มาต่อสู้กันให้สนุกเถอะ ครืดพลังหยวนอันทรงพลังระเบิดออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเหล่าศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ส่งเสียงคำราม ขณะที่พลังหยวนของพวกเขาระเบิด พวกเขาพุ่งไปข้างหน้าปะทะกับศิษย์ยอดเขาแห่งดาบ ท้องฟ้ากลายเป็นความโกลาหลในทันที ขณะที่ศิษย์ยอดเขาทั้งสองปะทะกัน บนท้องฟ้าสูงขึ้นไป คงเซิ่งซึ่งไร้ความรู้สึกก็เหลือบมองไปที่โจหยวนก่อนจะหันไปทางไปลี่เจ๋อ รีบจัดการเขาซะ และทำลายค่ายกล เพื่อที่เราจะได้ช่วยศิษย์ที่เหลือออกมา น้ำเสียงของเขาดูไม่ใส่ใจ รู้สึกชัดเจนว่าโจหยวนคือจุดอ่อนที่สุดในกลุ่ม3คน เมื่อได้ยินเช่นนี้ ไปลี่เจ๋อก็หัวเราะเบาๆ สายตาของเขาเหลือบไปมองโจหยวน รอยยิ้มเหยียดหยามผุดขึ้นจากปากสบายใจได้เลยศิษย์พี่ ข้าจะบอกไอ้โง่เขลาคนนี้ให้รู้ว่าเขามีค่าแค่ไหน การตกหลุมพรางของโจหยวนและสูญเสียศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบไปจำนวนมาก ก็ถือว่าเป็นความเสื่อมเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับยอดเขาแห่งดาบแล้ว ตอนนี้ไปลี่เจ๋อเต็มไปด้วยความโกรธและความหงุดหงิด ซึ่งเป็นความโกรธและความหงุดหงิดแบบเดียวกันกับที่จะปลดปล่อยออกมาให้โจหยวนอย่างแน่นอนคงเซิ่งพยักหน้าอย่างไม่ใส่ใจก่อนจะหันไปหาเยาเยาอย่างระมัดระวัง เขาไม่ได้พูดอะไรต่อ ร่างของเขาเคลื่อนตัวไปด้านหน้าทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อแยกตัวไปในพื้นที่ปะทะของตนเอง ดวงตาอันสดใสเยาๆจ้องมองตามร่างเขาไปก่อนจะหันไปทางโจหยวน มันไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเจ้าใช่ไหม โจหยวนหัวเราะเบาๆ ข้าอยากสัมผัสพลังของศิษย์เอกยอดเขาแห่งดาบมานานแล้วละข้าหวังว่าเขาจะไม่เก่งแต่ปากเท่านั้น เขาหยุดชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อ แต่เจ้าควรระวังตัวให้มาก ขงเซิ่งไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ง่ายนะ เนื่องจากเขาเป็นผู้ถูกเลือกอันดับที่สองของนิกายชางส่วน คงเซิ่งไม่สามารถประเมินเขาต่ำได้ ผู้ถูกเลือกอันดับสองน่าเกรงขามขนาดนั้นเลยเหรอ เยาเยาถามขณะที่นางดูเหมือนจะยื่นปากออกมาเล็กน้อย ร่างที่สง่างามของนางเคลื่อนไหวไปตามสายลมขณะที่นางตามขงเซิ่งไป โจหยวนยกนิ้วหัวแม่มือขึ้นตามร่างของนางขณะที่กำลังเดินออกไปและกล่าวว่า ฮะช่างเป็นหญิงแกร่งอย่างแท้จริง สายตาเหยียดหยามจ้องมองมาจากทางด้านข้าง ทุนทุนนั้นดูถูกเขายังเห็นได้ชัด โจหยวนจ้องมองมันอย่างดุร้ายและตะโกนออกมา ฮะเจ้ากำลังมองอะไรอยู่ รีบไปจัดการคู่ต่อสู้ของเจ้าซะเถอะ ทุนทุนเพียงแค่ยื่นอุ้งเท้าออกมาและทำท่าทาง อะไรนะ จะทำท่าแบบนั้นคือต้องการส่วนแบ่งแก่นอสูรเหรอ โจหยวนหัวเราะขณะที่เขาชี้นิ้วไปที่ทุนทุนแล้วพูดว่า ไอสารเลวตัวน้อยทำไมเจ้าถึงไม่กล้าพูดอะไรตอนที่เยาๆยังอยู่ที่นี่ล่ะพลังหยวนพุ่งออกมาใต้ขาทั้งสี่ของทุนทุนกลายเป็นก้อนเมฆมันนอนลงอย่างรวดเร็วขณะที่มันตวัดหางไปทางโจหยวน โจหยวนกรอกตามเมื่อเห็นว่ามันกำลังจะโจมตีใส่เขาก่อนจะเตะหางของทุนทุนแล้วพูดว่ารีบไปซะเถอะถ้าเจ้าชนะเจ้าอยากได้อะไรเจ้าก็เอาไปแต่ถ้าเจ้าแพ้เจ้าก็มีแค่ลมเท่านั้นที่ให้เจ้ากินได้นะ จากนั้นทุนทุนจึงส่ายหัวและลุกขึ้นยืนความดุร้ายฉายชัดออกมาจากดวงตาสีทองเข้มขณะจ้องมองไปที่เจ้าจูก่อนจะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่อื่นเจ้าจูขมวดคิ้วขณะที่เขาเหลือบมองโจหยวนอย่างเย็นชา ศิษย์น้องไปเลยสอนบทเรียนให้เด็กปากร้ายคนนี้ซะหลังจากเสร็จสิ้นแล้วเขาก็รีบตามทุนทุนออกไปเมื่อมนุษย์3คนและสัตว์อสูร1ตัวหายไปเหลือเพียงโจหยวนและไปลี่เจ๋อเท่านั้นที่ยังคงเผชิญหน้ากันบนท้องฟ้าดวงตาไปลี่เจ๋อฉายแววน่ากลัวขณะจ้องมองโจหยวนและพูดอย่างไม่รีบร้อน โจหยวนดูเหมือนว่าจะมีแค่เจ้ากับข้าเท่านั้นในตอนนี้รอยยิ้มของเขาปรากฏชัด แล้วเจ้าคิดยังไงข้าจะกำจัดเจ้ายังไงดีถึงจะปลดปล่อยความโกรธอันอัดอั้นนี้ออกมาได้ในขณะที่เขาพูดพลังหยวนทรงพลังก็พุ่งออกมาจากร่างของเขาเหมือนดั่งพายุพื้นที่รอบตัวสั่นไหวจากแรงกดดันมหาศาล ครืดพลังหยวนสีเงินปะทุออกมาจากร่างของไปลี่เจ๋อรัศมีเย็นแหลมคมอย่างยิ่งแผ่กระจายมันคือพลังหยวนอันเป็นเอกลักษณ์ของยอดเขาแห่งดาบพลังดาบที่เปรียบเสมือนน้ำแข็งเจาะทะลุเข้าไปในกระดูกได้โดยตรงหากมันเข้าไปในร่างกายของใครคนหนึ่งความเย็นเยือกจะระเบิดออกมาทำให้รับมือได้ยากอุณหภูมิรอบตัวของพวกเขาลดลงอย่างรวดเร็วโจหยวนยืนนิ่งกลางอากาศพลังหยวนสีทองพุ่งออกมาทำให้เกิดเหมือนดังหลังคาสีทองเหนือศีรษะของเขาเงาจางๆของงูใหญ่สีทองขดตัวอยู่ภายในขณะที่มันส่งเสียงขู่ฟ่อขึ้นสู่ท้องฟ้าแสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจของมัน สายตาจำนวนนับไม่ถ้วนจ้องมองไปยังจุดนี้จ้องมองไปที่ร่างของทั้งสองอย่างมั่นคง รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏจากริมฝีปากของไปลี่เจ๋อความเย็นเยือกฉายผ่านแววตาของเขาขณะที่มือของเขาตบเข้าด้วยกันอย่างกระทันหันครืดน้ำแข็งพลังหยวนสีเงินไหลทะลักลงมาราวกับหิมะถล่มความเย็นเยือกแผ่กระจายไปทั่วบริเวณน้ำแข็งก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในอากาศ การแสดงออกของโจหยวนไม่ได้สั่นไหวขณะที่พลังหยวนสีทองพุ่งออกมาเช่นเดียวกันมันแปลงเป็นผืนน้ำที่พุ่งชนพลังหยวนน้ำแข็งสีเงินเข้าอย่างโหดร้ายราวกับงูสีทองที่ขู่คำรามในขณะนี้มีดาวหยวนมากกว่า 5,000 ดวงในที่กักเก็บพลังหยวนของเขาและมันยังแข็งแกร่งมากเมื่อเทียบกับตอนที่เอาชนะหยวนหงได้ด้วยเหตุนี้โจหยวนจึงไม่แสดงความหวาดกลัวเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของไปลี่เจ๋อครืดกระแสน้ำสีเงินและสีทองไหลผ่านท้องฟ้าพุ่งชนกันอย่างรุนแรงในเสี้ยววินาทีพลังทั้งสองกัดกินกันอย่างรวดเร็วจนกระทั่งทำลายล้างกันเอง เขาแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าตอนที่เขาสู้กับหยวนหงในขณะที่พลังหยวนปะทะกันไปลี่เจอขมวดคิ้วเขารู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งพลังหยวนของโจหยวนได้ความเยือกเย็นในดวงตาของเขาก็ยิ่งเย็นชาลง ระเบิดน้ำแข็งเขาตะโกนอย่างกระทันหันมือของเขาสร้างตาประทับ บุ้ม น้ำแข็งพลังหยวนระเบิดขึ้นอย่างกระทันหันทันทีที่เสียงของเขาดังขึ้นพร้อมวงแสงสีเงินพุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงฟึบแสงสีเงินพุ่งมาความคมชัดไม่มีใครเทียบได้มันตัดกระแสแสงสีทองออกเป็นสองส่วนมันพุ่งเข้าหาโจหยวนด้วยความเร็วดังสายฟ้าแลบเห็นได้ชัดว่าไปรี่เจอมีความสามารถในการใช้พลังหยวนเป็นอย่างมากรัศมีสีเงินขยายขึ้นอย่างรวดเร็วในรูม่านตาของโจหยวนดวงตาของเขาหลีลงขณะที่มือของเขาทำท่าขวาพู่กันหยวนรวงสวรรค์ปรากฏขึ้นในทันทีขนสีขาวราวกับหิมะของมันเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทอย่างรวดเร็ววับ พู่กันสีดำในมือของเขาแกว่งไปเหนือศีรษะดูเหมือนกำลังฉีกรอยแตกในอากาศออกเงาสีดำได้พุ่งออกไปเลือนหายไปในอากาศทันที ฟึบแสงสีดำพุ่งชนกับแสงสีเงินรัศมีสีเงินอันแหลมคมถูกแยกออกเป็นสองส่วนซึ่งเหมือนกับแสงสีดำมันเฉือนออกจากกันอย่างน่าประหลาดใจ รัศมีสีเงินสองส่วนยังคงบินผ่านโจหยวนต่อไปก่อนที่มันจะระเบิดกลายเป็นจุดแสงหลังจากตารัศมีสีเงินได้ร่างโจหยวนก็กลายเป็นอากาศธาตุอย่างรวดเร็วพุ่งไปข้างหน้าเหมือนดังเงาปรากฏตัวเหนือไปลี่เจ๋อขณะพู่กันหยวนรวมสวรรค์ที่ว่องไวราวกับสายฟ้ากลายเป็นเงาพู่กันจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าหาจุดตายของไปลี่เจ๋อจากทุกทิศทางเมื่อรวมกับอักขระที่5ทำลายแล้วเงาของพู่กันแต่ละอันกลายเป็นการโจมตีอันที่รุนแรงยิ่งไปกว่านั้นพู่กันหยวนรวมสวรรค์ยังเป็นอาวุธระดับสวรรค์ที่แท้จริงสีหน้าไปลี่เจ๋อมืดลงเมื่อเขาเห็นโจหยวนโจมตีมาแม้ว่าเขาจะพูดดูถูกโจหยวนอยู่บ่อยครั้งแต่ศิษย์เอกของยอดเขาแห่งดาบคนนี้ก็ชัดเจนว่าไม่ใช่คนโง่ที่มั่นใจในตนเองมากเกินไป เขาได้สืบหาทุกมุมของโจหยวนอย่างละเอียดแน่นอนว่าเขารู้ดีว่าพู่กันหยวนรวมสวรรค์ดูเหมือนจะมีคุณสมบัติแปลกๆที่สามารถยับยั้งพลังหยวนได้เมื่อเผชิญหน้ากับพู่กันหยวนรวมสวรรค์ของโจหยวนแล้วการโจมตีใดๆของพลังหยวนก็จะมีประสิทธิภาพน้อยลง ปืนเงาพู่กันหยวนสีดำพุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยพลังอันร้ายแรงแต่แล้วก็ได้ยินเสียงดาบอันดังสั่นสะเทือนแผ่นดินดังขึ้นอย่างกระทันหันมันอยู่ห่างจากไปลี่เจ๋อไปไม่กี่ฟุตแสงดาบเปล่งประกายขณะที่พลังเย็นแช่แข็งอากาศเงาดาบพุ่งออกมาเหมือนดังพายุปะทะกับเงาของพู่กันอย่างแม่นยำไร้ที่ติเสียงดังกึกก้องชัดเจนก้องกังวานไม่หยุดหย่อนขณะที่แลกเปลี่ยนกันมากกว่า100 ครั้งเกิดขึ้นในไม่กี่สิบลมหายใจ การปะทะกันทุกครั้งก่อให้เกิดขึ้นพลังหยวนพุ่งออกไปทำลายพื้นที่โดยรอบ เข่ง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 ท่ามกลางสายตาที่ตะลึงงันนับไม่ถ้วนท้องฟ้าเต็มไปด้วยเงาของพู่กันและดาบปะทะกันจนในที่สุดเงาของดาบและพู่กันก็กระจายไปพร้อมๆกันขณะที่ร่างทั้งสองร่างพุ่งถอยหลังโจหยวนทรงตัวอย่างมั่นคงพู่กันหยวนรวมสวรรค์ชี้ลงในมุมเฉียงพลังหยวนหมุนบนรอบร่างเหมือนดังทองคำขณะที่เขามุ่งความสนใจไปที่ด้านหน้า ไปลี่เจ๋อยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นรอยยิ้มเย้ยหยันถือดาบในมือของเขาใบดาบมีเกล็ดปกคลุมเป็นสีที่ดูน่ากลัวภาพนี้ช่างน่าแปลกประหลาดดาบนั้นสั่นไหวดูดซับพลังหยวนที่อยู่โดยรอบอย่างต่อเนื่องคมดาบเป็นประกายแวววาวจนทำให้หัวใจเต้นแรง นั่นมันดาบเก้าเกล็ดแห่งยอดเขาแห่งดาบนี่เสียงร้องด้วยความประหลาดใจหลายครั้งจากระยะไกลเห็นได้ชัดว่าพวกเขาจำดาบที่มีเกล็ดนี้ได้ ดาบเก้าเกล็ด ดวงตาโจหยวนหลี่ลงดาบเล่มนี้มีชื่อเสียงพอสมควรในยอดเขาแห่งดาบเป็นอาวุธระดับสวรรค์ขั้นต่ำมันอยู่ในระดับบนสุดของระดับสวรรค์ขั้นต่ำด้วยอาวุธที่น่าเกรงขามเช่นนี้ในครอบครองจึงไม่น่าแปลกใจที่ไปลี่เจ๋อไม่เกรงกลัวพู่กันหยวนรวมสวรรค์ของโจหยวน หากเจ้าคิดว่าสามารถพึ่งพาอาวุธระดับสวรรค์นั้นได้เจ้าประเมินทรัพยากรของยอดเขาแห่งดาบนี้ต่ำเกินไปไปลี่เจ๋อกล่าวขณะที่ดาบเก้าเกล็ดส่งเสียงร้องโจหยวนตอบสนองอย่างใจเย็น แต่เจ้าบอกว่าเจ้าจะสอนบทเรียนให้กับข้า แต่จากที่ข้าได้เห็น มันยังคงไม่เพียงพอ นอกจากนี้ข้าควรเตือนเจ้าด้วยว่า ทุกวินาทีที่เจ้าเสียไปกับข้าจะทำให้ยอดเขาแห่งดาบสูญเสียมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ รอยยิ้มเย็นผุดขึ้นบนมุมปากของไปลี่เจ๋อ ขณะที่เขาจ้องมองโจหยวน ข้าก็แค่กำลังอุ่นเครื่องกับเจ้า ทันใดนั้นเขากระชากดาบเก้าเกตในขณะที่คลื่นกระจายออกมาจากดาบคลื่นแสงแผ่กระจายแสงสีเงินส่องประกายรอบตัวพวกเขาไม่มีใครรู้ว่าแสงสีเงินถูกวางไว้เมื่อใดแต่แสงสีเงินได้แผ่ปกคลุมบริเวณโดยรอบพวกเขาไปแล้ว เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิดมีเส้นแสงสีเงินอันอัดแน่นปกคลุมเป็นดั่งโดมครอบพวกเขาเอาไว้ขณะที่โจหยวนและไปลี่เจ๋อยังยืนอยู่ภายในกรงโดมแสงนั้นไปลี่เจ๋อจ้องมองโจหยวนด้วยความเยาะเย้ย โจหยวนเจ้ารู้จักศาสตร์นี้ไหม นี่คือศาสตร์หยวนของยอดเขาแห่งดาบ ศาสตร์ผนึกสวรรค์น้ำแข็งเมื่อศาสตร์นี้เข้าสู่ร่างกายพลังหยวนภายในก็จะถูกแช่แข็งและปิดผนึกลงยากมากที่จะกำจัดมันออกไปไปลี่เจ๋อยิ้มกว้าง หลังจากที่พลังหยวนของเจ้าถูกผนึกไปแล้ว เจ้าจะใช้สิ่งใดมาสู้กับข้ากันร่างของเขาถอยกลับอย่างกระทันหันมีรอยเปิดขึ้นในสายแสงสีเงินมันทำให้เขาสามารถผ่านออกไปได้และแสงนั้นก็ปิดลงอย่างรวดเร็วรอยยิ้มเยาะปรากฏบนใบหน้าของไปลี่เจ๋อขณะที่เขาจ้องมองโจหยวนที่ติดอยู่ภายในและยื่นนิ้วออกมาบรึง ในชั่วพริบตาโดมแสงที่เป็นดังกรงบอลสีเงินก็เริ่มหดตัวลงอย่างรวดเร็ว ศาสตร์ผนึกสวรรค์น้ำแข็งได้เปิดใช้งานแล้วศิษย์เอกยอดเขาแห่งดาบในที่สุดก็ได้เปิดเผยเขี้ยวเล็บอันชั่วร้ายของเขา บนท้องฟ้าเหนือท้องทะเลอันปั่นป่วนมีอีกสถานที่หนึ่งที่ดึงดูดสายตาจากผู้คนจำนวนมากมายเช่นเดียวกันเนื่องจากบุคคลทั้งสองในนั้นมีชื่อเสียงมากในนิกายชางซวนไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเกี่ยวกับชื่อเสียงของขงเซิ่งเขาเป็นผู้ถูกเลือกอันดับที่สองรองจากซูชิงเท่านั้นสำหรับเยาๆแม้ว่านางจะโชว์ฝีมือเพียงไม่กี่ครั้งในปีที่ผ่านมาแต่ความแข็งแกร่งที่นางแสดงออกมาสามารถประเมินค่าไม่ได้ทุกคนมั่นใจว่าถ้าหากนางต้องการนางจะต้องได้ตำแหน่งในกลุ่มผู้ถูกเลือกอย่างแน่นอนเมื่อยักษ์ทั้งสองเผชิญหน้ากันในวันนี้ผู้คนจำนวนมากต่างรอคอยที่จะรู้ว่าใครจะกลายเป็นผู้ชนะขงเซิ่งยืนอยู่บนพลังหยวนของเขาสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าร่างที่เพรียวบางทำให้เหล่าศิษย์สาวต่างมองชื่นชมเขาอย่างนับไม่ถ้วนตรงกันข้ามกับเยาเยาดูเหมือนยืนอยู่บนสายลมรูปร่างที่สง่างามของนางคล้ายกับต้นหลิวที่เรียวบางใบหน้างดงามโดยเฉพาะนั้นไร้ที่ติจนใครๆก็หลงไหลราวกับว่าแก่นแท้แห่งความงดงามถูกมัดรวมไว้กับคนคนเดียวทำให้ทุกคนถอนหายใจด้วยความตื่นตะลึงและอิจฉาความเสียใจเพียงอย่างเดียวก็คือดวงตาที่ใสแจ๋วและว่างเปล่าของนางเต็มไปด้วยความเฉยเมยต่อทุกสิ่งราวกับว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะดึงดูดความสนใจของนางได้เลยแม้แต่น้อยเมื่อเผชิญหน้ากับความงามที่น่าทึ่งนี้แม้แต่ขงเซิ่งก็รู้สึกได้ว่าหัวใจของเขาสั่นไหว อย่างไรก็ตามเขาเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งอย่างน่าเกรงขามสงบสติอารมณ์ที่สั่นคลอนของเขาได้อย่างรวดเร็วเมื่อสีหน้าของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นจริงจังพลังหยวนนั้นแข็งแกร่งเคลื่อนตัวไปรอบๆร่างกายของเขาอย่างช้าๆในขณะที่แรงกดดันที่ไม่มีใครเทียบได้พัดพาเขาเข้าหาเยาๆในลักษณะผลักภูเขาและแยกทะเล ใบหน้าเยาๆไม่แม้แต่จะขยับเมื่อเผชิญกับแรงกดดันพลังหยวนนี้ไม่มีใครรู้ว่าทำไมแต่แรงกดดันจากพลังหยวนทั้งหมดดูเหมือนจะไม่สามารถส่งผลต่อนางได้เลยนางหยิบพู่กันหยวนที่ดูเหมือนทำมาจากหยกขึ้นมาอย่างเบามือโดยการหมุนข้อมือเพียงเล็กน้อยปลายพู่กันก็เกิดการปัดที่ซับซ้อนขึ้น สายฟ้าจงมาอักขระหยวนก่อตัวขึ้นและขยายตัวอย่างรวดเร็วพลังหยวนที่อยู่โดยรอบพุ่งเข้ามาในทันทีมันผสานเข้ากับอักขระและเปลี่ยนเป็นเมฆดำที่ปั่นป่วนสายฟ้าแลบแวบวับในเมฆฟ้าร้องคำรามคือสายฟ้าฟาดฉีกเมฆดำออกจากกันเต็มไปด้วยพลังงานอันบ้าคลั่งมันโจมตีไปที่ขงเซิ่งอย่างไม่ปราณีพลังภายในสายฟ้านั้นมีลักษณะที่รุนแรงอย่างยิ่งแม้กระทั่งผู้ที่อยู่ในชั้น9ธรรมดาก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับมันโดยตรงพู่กันในมือเยาๆไม่หยุดขณะที่สายฟ้าพุ่งไปข้างหน้านางเต้นรำอย่างคล่องแคล่วในอากาศขณะที่อักขระอันซับซ้อนหลายอันหลุดออกจากปลายพู่กันนั้น วู ลมกระโชกแรงขึ้นรวมตัวกับพลังหยวนจนกลายเป็นใบมีดลมขนาดยักษ์พร้อมกับเสียงหวีดแหลมคมพุ่งทะลุผ่านท้องฟ้าทันทีที่นางขยับเยาเยาก็เผยความสามารถในด้านอักขระหยวนอันน่าตกใจออกมานางสามารถสร้างอักขระหยวนอันทรงพลังได้อย่างง่ายดายด้วยท่าทางง่ายๆความคล่องแคล่วนี้ในการเคลื่อนไหวแสดงให้เห็นว่านางไม่มีทางล้มเหลวเลยคงเซิ่งเงยหน้าขึ้นจ้องมองไปที่สายฟ้าและดาบลมที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วสีหน้าของเขาดูจริงจังความเร็วของเยาเยาทำให้ตกใจแม้แต่คนอย่างเขาเองก็ตามแม้ว่านางไม่มีพลังหยวนในร่างแต่พลังวิญญาณของนางนั้นมีมากมายมหาศาลอักขระพลังหยวนแต่ละอักขระนั้นดึงออกมาและดูดซับพลังหยวนที่อยู่โดยรอบอย่างรวดเร็วไม่อ่อนแอไปกว่าการโจมตีของพลังหยวนต้นกำเนิดตัวจริงแม้แต่น้อยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้คงเซิ่งก็ไม่ได้วางแผนที่จะกักอะไรไว้เขาสูดลมหายใจเข้าลึกทำท่าขวาดาบอันเรียบง่ายปรากฏขึ้นในมือใบดาบประดับด้วยลวดลายสีแดงเลือดจางๆตูม เมื่อสายฟ้าและดาบลมมาถึงคงเซิ่งก็เคลื่อนไหวในทันทีดาบเรืองแสงจำนวนมากปรากฏขึ้นเปล่งประกายเจิดจ้าราวกับดวงอาทิตย์กลายเป็นสิ่งที่แวววาวที่สุดในบริเวณนั้นดาบแสงพุ่งออกไปด้วยพลังที่ทำให้หัวใจเต้นแรงมันเฉือนสายฟ้าและใบมีดลมออกจากกันด้วยพลังที่ไม่อาจหยุดยั้งเหมือนกับมีดร้อนตัดเนยแรงระเบิดพุ่งไปในทะเลเบื้องล่างกัดเซาะผิวน้ำยังเกินร้อยแผลลึกไม่รู้จบผ่านไปนานพอสมควรรอยแยกน้ำก็ค่อยๆกลับมาท่วมเช่นเดิมอีกครั้งท้องฟ้าเต็มไปด้วยสายฟ้าและดาบลมถูกฟันจนแหลกสลายด้วยการโจมตีด้วยดาบเพียงเล่มเดียวสายตานับไม่ถ้วนเต็มไปด้วยความตกตะลึงในฐานะศิษย์ที่สามารถกลายเป็นผู้ถูกเลือกอันดับสองความแข็งแกร่งของขงเซิ่งนั้นไม่มีใครสามารถเทียบได้ เยาเยายืนกลางอากาศดวงตาสดใสของนางเฝ้าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่สายตาของนางจะค่อยๆหันไปที่ดาบในมือของขงเซิงพูดให้ชัดกว่านั้นนางกำลังมองไปที่ลวดลายสีแดงเลือดที่แปลกประหลาดบนใบมีดของมันลวดลายสีแดงเลือดเหล่านี้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการที่ขงเซิงสามารถหันสายฟ้าและใบมีดลมออกจากกันได้อย่างง่ายดาย นั่นคือริมฝีปากสีแดงของเยาๆเปิดอ้าออกเล็กน้อยขณะที่นางพูดช้าๆศาสตร์โลหิตทำร้ายอักขระมีศาสตร์พลังหยวนอยู่ไม่กี่ศาสตร์ที่เชี่ยวชาญในการจัดการกับอักขระพลังหยวนส่วนสิ่งนี้ได้เรียกว่าศาสตร์โลหิตทำร้ายอักขระจำเป็นต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเรียนรู้ศาสตร์เหล่านี้แต่มันก็ยังมีข้อจำกัดมากมายเช่นประโยชน์กับอักขระและพลังหยวนเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นดังนั้นจึงไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนักที่จะฝึกฝนศาสตร์เหล่านี้ลวดลายสีแดงเลือดบนดาบของขงเซิงนั้นเป็นศาสตร์โลหิตทำร้ายอักขระประเภทใดประเภทหนึ่งอย่างชัดเจน คงเซิ่งโบกดาบด้วยท่าทางสงบนิ่งไม่ได้ปฏิเสธคำพูดของเยาเยา ศิษย์น้องเซียวเย่ามีความรู้นะ ข้าใช้เวลาเตรียมตัวนานมากเพื่อให้แน่ใจว่าจะได้รับชัยชนะในวันนี้ ข้าหวังว่าศิษย์น้องเซียวเย่าจะไม่รู้สึกว่านี่เป็นข้อได้เปรียบที่ไม่เป็นธรรม เขาเคยระแวงความลึกลับของเยาเยามาโดยตลอดดังนั้นเขาจึงลงทุนทั้งเวลาและพลังงานจำนวนมากเพื่อเรียนรู้ศาสตร์โลหิตทำร้ายอัคราด้วยศาสตร์นี้เขาจะสามารถเผชิญหน้ากับการโจมตีด้วยพลังอัคราหยวนของเยาเยาได้ทำให้เขาได้เปรียบมากขึ้นสายตาเยาเยาถอนออกจากลวดลายสีเลือดขณะที่นางกล่าวยังไม่ใส่ใจ ข้าเกรงว่าเจ้าจะไร้เดียงสาเกินไป หากเชื่อว่าแค่ศาสตร์โลหิตทำลายอัคราเพียงอย่างเดียวจะรับประกันชัยชนะของเจ้าได้ขงเซิ่งหัวเราะเบาๆสายตาของเขาจับจ้องไปที่สนามรบแห่งหนึ่งในระยะไกลและกล่าวว่า เราจะรู้ว่าข้าจะไร้เดียงสาหรือไม่เมื่อเราได้ต่อสู้กัน ในทางกลับกันโจหยวนอาจจะต้องทนทุกข์จากน้ำมือของไปลี่ศิษย์น้องของข้า ในสามศึกนี้ยอดเขาแห่งดาบของข้าจะคว้าชัยชนะแรกได้ในไม่ช้าเยาเยาเอียงศีรษะเล็กน้อยมองไปในทิศทางเดียวกันซึ่งขณะนี้ไปลี่เจอกำลังลอยถอยหลังและขณะที่กรงลูกบอลเรืองแสงขนาดยักษ์กำลังดักจับโจหยวนเอาไว้เห็นได้ชัดว่าไพ่เด็ดได้เริ่มเปิดใช้งานแล้วมันก็คือศาสตร์ปิดผนึกสวรรค์น้ำแข็งของยอดเขาแห่งดาบนั่นคือศาสตร์ผนึกสวรรค์น้ำแข็งของยอดเขาแห่งดาบของข้า ซึ่งศิษย์น้องไปลี่เชี่ยวชาญเป็นอย่างมากโจหยวนประมาทเกินไปตอนนี้เขาตกหลุมพรางของไปลี่เจ๋อโดยไม่รู้ตัวคงเซิ่งกล่าวช้าๆ ผลลัพธ์ของการต่อสู้ก็ชัดเจนอยู่แล้วน้ำเสียงของเขาสงบนิ่งแต่คำพูดของเขามุ่งเป้าไปที่การรบกวนสภาพจิตใจของเยาเยาตรงกันข้ามกับความคาดหวังเยาเยาเพียงแค่เหลือบมองครั้งเดียวก็จะถอนสายตาออกมา ข้าว่าเจ้า ควรใส่ใจกับสถานการณ์ของเจ้าเองมากกว่าขณะที่ขงเซิ่งกำลังจะตอบโต้ดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นในทันทีเขาเงยหน้าขึ้นพบว่าสีของท้องฟ้ารอบๆได้เปลี่ยนไปอักขระที่ซับซ้อนจำนวนมากลอยอยู่ในบริเวณโดยรอบนั้นพลังหยวนพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างบ้าคลั่งสร้างค่ายกลขนาดยักษ์ขึ้นอย่างช้าๆค่ายกลนี้เต็มไปด้วยพลังงานอันบ้าคลั่ง ความเชี่ยวชาญน่ากลัวอะไรเช่นนี้ท่าทีของเซิ่งเปลี่ยนไปเป็นเคร่งขรึมขณะที่ดวงตาของเขาเริ่มมีความระมัดระวังการที่เยาเยาสามารถสร้างค่ายกลอันน่าตื่นตะลึงเช่นนี้ได้โดยที่เขาไม่ทันตั้งตัวความชำนาญในด้านอัคราหยวนของนางเปรียบดังเทพเจ้าเลยทีเดียว มือของเขาจับด้ามดาบไว้แน่นขณะที่พลังหยวนต้นกำเนิดหลั่งไหลออกมาเสื้อผ้าของเขาปลิวไสวเขารู้ว่าการต่อสู้อันยากลำบากนั้นไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แล้วโชคดีที่ไปลี่เจ๋อกำลังจะสามารถจัดการเรื่องต่างๆได้สำเร็จในไม่ช้าและจะทำให้ฝ่ายของเขานั้นได้เปรียบเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 215 เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหกำลังมันเลยนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งยิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ